ครับ อ่าเอ๊ะ ครับ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอ่า อ่าได้ครับ ครับ
เอ้า
ครับ
บาสโอ้
upper
ย มามาทำอะไรเนี่ย
เวลา
มาเวิร์กช็อปให้แสดง
เราไม่ต้องไปอย่างนี้ upper หน่อยเดียวโอเคครับมือซ้ายเราต้องมาอย่างนี้ เพราะถ้าเราไปอย่างนี้เขาส่งได้ส่งกว่า อ่าว่า
ไปช่วงนี้ไง
ครับ อ่านั่นแหละส่ง
ไม่เปิดนะ
หนักไม่หนักมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราหงายนะ ใช่มันอยู่ที่ลำตัว การส่งลำตัวมันจะหนักนะ อ่าเฮ้ย เฮ้ย ยาวมากขาหลังอย่ายกเฮ้ย ครับ
ไหนข้าง
ครับ
ดูอ่ะ
อ่า ยับ
บอกดิ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ ยับมา ครับมาหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองอ่ะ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 
สวัสดีครับเอ็ม
ยับมา ยับมาพับมาพับมาพับมา พับมา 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 อีก อีกขา
ทำไมอ่ะพี่
ต้อง
อ๋อโอเค
มาการมวย อีก อ่าเวลา เดินเข้าหา
เคยเคยแต่ต่อยอย่างเดียวไง
เอาพลิก up มา
อ่า
เร็ว up
สวัสดีครับผู้แทน
ฮึบ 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 หลุดมาครับต่อยาว ฮึบ ขาหลังไม่ยก ฮึบ ก้าวมาครับ ก้าวมา ฮึบ ฮึบ อ่า
บิดอย่างเดียวไม่ต้องยก
บีบอย่างเดียวไม่ต้องยก
อืมใช้ได้ใช้ได้
เหนื่อยกันนะเขต
ใช้ได้ใช้ได้นะ
เดี๋ยว เขตอยู่กับพี่ สองเดือนละ
ผมแล้วผมแล้ว สามชั่วโมงแล้ว ผมหมดแรงก่อนนะ
โอ้ยไม่บอกได้ทุกหมัดเลยว่ะพี่
ผมบอกอ่า อ่าคราวนี้ เราต่อยหมัดหลังเพราะเรายังเจ็บ ที่เจ็บเพราะ น้องเวลาต่อย
เฮ้ยไอ้โป้งจะลงด้วยไอ้โป้งอ่ะ
ขานี้ไม่ตามมาด้วย มันจะหนัก อ่า
อีกยกหนึ่งเปล่าอีกยกหนึ่งไหม
เวลาต่อย การมวย เราอย่าการอย่างนี้ ถ้าการอย่างนี้ไปอย่างนี้ เราเหนื่อยด้วย การอยู่อย่างนี้
ไอ้โป้งอยากลงไอ้โป้งอ่ะ
ให้อยู่อย่างนี้
อยากลงนะ
เราต่อย นี้
ลงไง
เราต่อย
ลงก็ลง
เราพลิกเพราะมันจะ
จะลงแล้วฮะ
โดนนี้พอดี
ชกวันไหนวะ
เราอย่าไปอยู่อย่างนี้
ที่ไหน
เราเหนื่อยใช้ละใช้แรงเราเยอะ
ก็เนี่ยยกลง
อ่าฮึ
โป้งบ้า
อ่าไม่ต้องเก่งดู เอานี้อย่างเดียวอย่าเก่ง เหมือนข้อมือผมไม่ค่อยดี ไม่ได้พันนะ
นั่นครับ
ไม่ได้พัน
ไม่ได้พันอ่ะมันไม่ล็อกไง
ฮึบ ขาขยับ ขาเราอย่าไปยืนเต็ง ดูพี่ยืน อ่ายืดไปเท้ามา ไม่ต้องรีบอ่าเนี้ย อะไรฮะ อ่าเนี้ย
ที่จ่ายตอนนี้ป่ะ
อะไรนะ
อเมริกา
ดีกว่ารีซอร์อีก
ก็น่าที่พี่โทรมา
เอาถามซอเลยผมพูดเลยไอ้ซอวันแรกดับเลย
ไม่ได้
ถามซอดูวันแรกซอแบบโอ้โห
มันไลฟ์สดดู
ไม่เป็นไรอ่ะซอมันรู้
ชื่ออะไร
รีซอร์รู้นะ
ซอมันรู้ว่าวันแรกมันแบบโอ้โห
ไอ้พวกเนี้ยชอบอย่างนี้แหละนิสัย
แต่ตอนนี้มันต่อยกับใครก็ได้อะ
มันไปเอาลูก เอาลูกมันมาแล้วไป
เนอะ
หาว่ามีใครมี contact ไหม
นั่นแหละดี
พี่ถึงไม่ให้ใครเลยไงให้ครับกลุ่มเรา
อ่า ฮะ
พี่ถึงบอกหมดอ่ะ
ดีนั่นแหละถอยหลัง
บอกไอ้
ขอบคุณมากครับคุณแทน
ใครอ่ะ
ฮะฮะ
ไอ้ที่อยู่
ฮับ
ที่อยู่นครปฐมอ่ะ
ฮับ หนึ่งสอง
วันนี้พอดีดาราช่องเจ็ด
พี่ก็บอกหมด
หนึ่งสอง
นะครับ
อ่ะว่า
ก็มาถ่ายทำที่นี่
หนึ่งสอง
ว่าอะไรบ้าง
ฮับ
ราคาเนี่ย
ฮับ
ตัวชกมวยอ่ะห้าพัน
ฮับ ฮับ
แต่ตัวแบบหน้าที่สุดอ่ะ
อ่า
ตัวมันสอง
เพราะมัดหลังบางที นี่ มัดหลังบางที น้องยังไปอย่างนี้เพราะมันจะทำให้เราเจ็บ
คือคืออย่างนี้
ไม่ได้ผมต้องผมไม่หนีใช่เดี๋ยวพี่บอกให้
เอาตรงไหนดี
มา
สบายสบายห้องแอร์ไหม
การมวย การมวยอะไรที อ่าให้อยู่อย่างนี้ เพราะเราต่อยถ้าต่อยบิด
ไม่แช่ โอ้โห
น้องต่อยหนักอยู่แล้ว
มันเจอพี่เจอมนัสยังพี่
เพราะน้อง
มนัสมนัสมนัส
ครับเจอแล้วครับเจอพี่แล้ว
พี่เพชร อ๋อ
เรายัง ส่งไม่เป็น ถ้าเราบิดส่ง
บุญจำนงไง
ส่งเป็นนะ เราจะไม่ต้องใช้แรงเราเยอะ
เอาเอาเรื่องจริง
เราจะใช้แค่นี้ปั๊บปั๊บก็หนักแล้ว
นี่ขอขอต่อยเอ้ยใช้ได้เลยพี่
ไม่ต้องไปง้าง เพราะตึงตึง ตึงตึงตึงอยู่แค่นี้ก็หนักเพราะมันไปเร็ว ใช้ใช้ครับ ส่วนนี้
ได้ได้ปกติ
ใช่น้ำหนักการต่อยของหมัดมันจะอยู่แค่นี้
สวัสดีครับพี่พี่วันครับ
ใช่ไม่ต้องไปง้าง ไม่ต้องมาใช้แรงเราเยอะ ถ้าใช้แรงเราเยอะ ต่อยได้อยู่นาที